YOUNGOHM motherfucker
เดินก้มหืม
Hey.
สามสองหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะครับ ซึ่งเป็นแรปเปอร์ของนะเมืองไทยเรานี่แหละ ชื่อว่าแรปเปอร์ชื่อดังคือ YOUNGOHM YOUNGOHM นะครับ เป็นนักร้องชื่อดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นไอดอลกับ วัยรุ่นสมัยนี้มากๆเลยนะครับ วันนี้จะมา reaction เพลงของ YOUNGOHM นะครับ บางกอก เลกาซี่เหรอ เลกาซี่ นะครับ ก็เราก็มาลองฟังดูนะ คนหนึ่งก็ ชื่นชอบผลงานของ YOUNGOHM มากๆเลยนะครับ แกเป็นแรปเปอร์ที่แบบ แรปได้สุดยอดมากนะครับ ตั้งแต่เห็น battle ต่างๆ โอ้ เป็นคนที่มี ลักษณะที่เด่นมากๆนะครับ คุณหนึ่งเคยเจอไหม YOUNGOHM นะ เคยเจอตอนที่แวะปั๊มนะ บางครั้งก็แปลกใจปุ๊บลงลงรถตู้มาปุ๊บ ใช่เหรอ เปิดท้ายมา YOUNGOHM ครับจริงด้วยนะครับ โอ้โห สักยันต์เต็มหมดเลยนะครับ โอเค มาให้เสียเวลาเราไป reaction เพลงของ YOUNGOHM นะ บางกอก เลกาซี่นะครับ แล้วคนนี้จะฟังออกไหมเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ฟังแรปเปอร์เนี่ยเร็วๆเนี่ยฟังแทบไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นแรปเปอร์ช้าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคำๆพอได้อยู่ อ่ะพร้อมเราไปฟังเพลงนี้นะครับ บางกอก เลกาซี่นะครับ พร้อมไปฟังกันครับไป อืม โอ
<laughs> Bangkok Legacy.
้ ดนตรี
Yeah. YOUNGOHM motherfucker.
เดินก้มอืม
Hey. สุขสบายกันไหมแล้วครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละมันยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงมึงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่
อืม โอ้โห สุดยอด โหใช้รถตีเลยเหรอ
get along กูอยากจะ flex ว่าที่กูรวยเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีโกงกูรวยด้วยตัวกูเองและนี่แหละคือวิธีโอมจะบาเรนออฟไว้จะกุชชี่หลุยหรือวีโลนแต่นักการเมืองไม่เหมือนกับพระที่จ้อง
อ๋อ
ไอสัตว์เอ้ยอยู่จนชินแล้วครับอะไรที่มันไม่ดีไอสัตว์ก็โทษแต่ชินวัตรกูปาดเหงื่อแล้วพิงพนักคิดแค่แต่คิดจะพักเออไอพวกแก่ๆควรจะพักกูเห็นแล้ว what the what the fuck bitch นี่แหละครับมหานครที่ราชประสงค์ คงแยกไม่ออกระหว่างทหารกับฆาตกรตำรวจน่ากลัวกว่าโจรเพราะใช้อำนาจเอาเปรียบแต่ราษฎรมีรองนายกกันไว้ทำไมในเมื่อวันๆท่านสักแต่ว่าจะนอน สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน
อือหือ
ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับมั่งสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละมันยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิจะสุขจะทุกข์มึงก็คงมึงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along ขอโทษทีที่กูเป็นคนมูทะลุให้ทำไงได้กูโตมาในยุคประยุทธ์ฟังเพลงเมกาไม่ได้ฟังวิทยุและกูไม่ได้หัวอ่อนบวกไม่บวกแล้วแต่ปุ๊เออกูหัวแข็งแต่กูก็ไม่ได้หัวควยไม่เหมือนผู้หญิงที่จ้องจะหาแต่ผัวรวยอ่ะกูบอกตรงๆถ้าเจอกับกูไม่น่าห้าวเพราะว่ากูอาจจะยิงมึงตายถ้าอยู่ในสองสี่เก้าเก้าขอโทษทีที่หัวขบวดสังคมแม่งเสือกมันเหมือนกันหมดไม่ว่าคนที่จะเหลือจะอดถ้ากูไม่เปลี่ยนเมื่อไหร่จะจบอ๋อยืนอยู่หน้ากระจกนี่คืออะไรที่กำลังประสบมาคิดดูแล้วช่างหน้าตลกเมื่อไหร่บางกอกกูจะสงบไอสัตว์
อือหือ เอ็ม วี สุดยอด อือหือตั้งใจฟังมาก
Peace กรุงเทพ ชีวิตดีๆที่ลงตัว พ่อไงเฮีย
อื้อหือเป็น เอ็ม วี ที่ สุดยอดมากนะครับ มีหลายฉากด้วย เอาง่ายๆก็เป็น เอ็ม วี ที่สะท้อนถึงสังคมนะครับ คนหนึ่งก็อาจจะ reaction ไม่ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ เพราะคนหนึ่งก็ บางอย่างก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่คนหนึ่งในมองในด้านศิลปินนะแต่งเพลงได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่งเพลงนี้มาตามสไตล์ของYOUNGOHMนั่นแหละYOUNGOHMนะครับ เพราะว่า คือทำมาหาเงินด้วยตัวเองอ่ะ อืมเพราะตามสไตล์ของYOUNGOHMไม่เคยมา ทำอะไรผิดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้สะท้อนถึงเรื่องการเมืองนะครับ ในยุคปัจจุบันสมัยนี้ เพราะว่าการเมืองสมัยนี้มันก็ อย่างที่เราได้เห็นนะครับอ่าบางคนเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์วิจารณ์ดีๆอ่าดีหรือไม่ดีไม่รู้อยู่ที่ตัวตัวบุคคลนะครับ ก็ มันเป็นสังคมนะอย่างYOUNGOHMก็อยากสื่อให้ให้ได้เป็นบทเพลงให้ได้เห็น นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าสังคมเนี่ยมันมีมันมีหลายอย่างที่ มีความขัดแย้งมากนะครับขัดแย้งมากนะหลังที่เราได้เห็นข่าวละเราอาจจะไม่ได้ไป ไปลุยประท้วงหรืออะไรต่างๆ แต่เราแค่ได้ยินเห็นข่าวต่างๆ มันก็ เกิดมีความแตกแยกแล้ว ซึ่งYOUNGOHMก็สะท้อนสะท้อนถึงเพลงบทนี้ได้เห็นว่าสังคม ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่บางคนก็มีคนดี บางคนก็มีคนไม่ดี ก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือว่าเป็นเพลงที่โอ้โหคนดูนี่เป็นเกือบจะห้าล้านแล้วนะครับ เพิ่งปล่อยมาแค่วันที่สี่ ผ่านมาเองสองสัปดาห์นี่เอง คนดูเยอะมากๆนะครับ แล้วคนเป็นแฟนคลับของสลของสลันดิของ YOUNGOHM นะครับ เพราะว่าคนหนึ่ง reaction ของสลันแล้วก็มา YOUNGOHM นะครับอ่าแล้วก็ ตามสไตล์เลยนะครับแรปเปอร์คือพูดคำพูด ฉะฉาน คิด แต่งเพลงตามความคิดของตัวเองนะครับนะตัวตนของตัวเองนี่แหละคือตัวเรา เราไม่ใช่สร้างให้ใครเดือดร้อน นะครับ ก็นี่แหละ YOUNGOHM นะครับ วันนี้ก็เลยมา reaction เพลง ของ YOUNGOHM นะ อย่างบางกอก เลกาซี่นะครับนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอาจจะ reaction ไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าคนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ พูดเป็นกลางนะครับเป็นกลาง นะครับ ไม่แสดง ให้เห็นแต่บางอย่างมันอยู่ที่เราได้เห็นละว่า อ่า ทุกคนจะคิดยังไงนะครับนะแต่ที่ชื่นชมอย่างเดียวคือ YOUNGOHM แต่งเพลงมา สะท้อนสังคมได้อย่างดีมากๆนะครับ คือแต่งเพลงมาดีนะแต่ให้สื่อให้สะท้อนสังคม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกัน นะครับ จะขอเพลงในไหนมาก็ คนหนึ่งก็จะ reaction ให้นะอาจจะไม่ทันหรือไม่ทันใจก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ